สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันกันในรายการ We Listen We Judge ค่ะ ก็คือจะเป็นรายการที่เราจะเอาความลับ หรือว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ย มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง และให้เพื่อนๆดีเบตกลับมา
ค่ะ
คืออย่างนี้เรื่องอะไรก็ได้ อย่างเช่นสมมุติว่าบอกว่าเคยนอกใจแฟนสามครั้งแฟนไม่เคยจับได้ กูคิดว่ามันไม่ผิดอย่างนี้ แล้วเธอก็ดีเบตฉันมาเธอว่าฉันเป็นคนดีปะ
ดีค่ะ
อ้าว
ดีที่สุด
ถูกไม่มีใครดีเท่าเท่าแม่อ๋อไม่ใช่
น่าสวยเนาะ
ได้ประมาณนี้
ได้ค่ะ
มา ใครก่อนดี
คนนี้เลย
คนไหนคะ
คนนี้นะคะ
คนนี้
อันแนะนำตัวก่อนยัง
เออลืมเลย เป็นพิธีกรภาษาแล้วเนี่ยอืม
โอเค
มาเรามาแนะนำตัวกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะไอล่านะคะ วันนี้รับบทเป็นพิธีกรจำเป็นที่กูไม่ต้องการจะเป็นค่ะ อ่ะ
ค่ะเรค่ะเรยาเรยาวงศ์เสวตค่ะ
เจมส์ครับ เบามากเลย
อายุเท่าไหร่ อายุอ่ายี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบค่ะอายุอายุยี่สิบค่ะ
ยี่สิบล้านไม่ใช่
ยี่สิบล้านแสนปีค่ะ
เอ อ ถึงว่าใบหน้าละอ่อนมากอะอายุเท่าไหร่คะ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าหรอ
ใช่สิบเก้า
อ๋อเด็กสุดเลย จะดีเบตได้ไหม
แอปปะ
เออ แอปปะแอปปะไม่แอป
ไม่แอปหรอคุณแม่
เธอเขาไม่เข้าใจมุกเรา
ไม่เข้าใจก็ไม่
เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่สาวประเภท
ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะเอาถามได้เลยถามมาเลยอ่ะ
เออถามได้เลยอะ
ถามมาต่อต่อเลยเนาะ
เออได้มา
อืม
ก็คือ อ่ะ งั้นเอาไอเอาเอาเรื่องของไอล่าก่อน
ไอล่าพูดเลยค่ะน่าสวยมาก
คือ ที่ไอล่าบอกว่าไอล่าออกจากห้องแล้ว แต่จริงๆคือเวไม่ได้ออกค่ะ ก็คือโกหกตอแหล ยังอยู่ที่ห้องอยู่
ถูก
ไม่แอป
ค่ะ
ก็พี่เธอเหรอ
หืม
ความคิดเธอเหรอ
ความคิดอย่าจัด
อ๋อถือว่าเอาไม่จัด
ไม่จัดกันนะคะ
ไม่ค่ะ รายการนี้ชื่อว่า We Listen We Judge
ค่ะก็ดีนะถือว่าไม่ค่อยดี
เออห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ถือว่ายังเป็นเรื่องดีส่วนหนึ่ง
ใช่
ดีช่วงอธิบาย
ฟันสวยมาก
อืม
ค่ะอาตาฉันยัง
<laughs> อ่ะมาตาเธอ
ฉันเคยบอกกับเธอว่าฉันไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายแต่ที่จริงแล้วในห้องตอนนั้นฉันมีอะไรกับผู้ชายสี่คน โอ้ยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
แอปปะไม่แอป
ไม่แอบ แอบไหม
เธอมีเซ็กมันก็เป็นเรื่องปกติ
ถูกคุณแม่สี่คนเลิศๆเอายังไงสี่คน
สี่คนเลยเหรอ
ก็ยังก็ก็ยังปกติดี
อีจังปกติค่ะ oral sex
ไม่ เป็นไรถือว่าเป็นรสนิยม
รสนิยม
ยังถูกต้องยังไม่ผิดมาก
ผิดตรงไหนชีวิตฉัน
ใช่
ใครมาใช้ชีวิตแทนฉันไม่มี
ใช่ ตัวก็ตัวเรา
ไม่มีนะคะตัวเรา
เออ
เลิศ
เลิศเลิศใช่เลิศ
เลิศ ถูกต้องนะคะ
โอเค
ไม่มี
อ่ะ เรื่องต่อไป อ่ะ
ค่ะ
อย่างนี้สิบเก้าจะมีอะไรให้เราฟังนะ
สิบเก้าปะพูดเลย
เคยแบบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำหญิง
ว้าย โกหกวะเนี่ย
ว้ายอันนี้เรื่องจริงปะห้องน้ำหญิงที่ไหน
ห้องน้ำหญิงที่ไหนคะ
หอค้าเนี่ย
ว้ายโกหกโกหกที่สุด ไอ้บ้าเอ้ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
ปวดท้องอ๋อ
อ๋อปวดท้อง
อ่ะเข้าใจได้เนาะห้องน้ำชายอาจจะเต็ม
เข้าใจได้เต็มป่ะตอนนั้นอ่ะ
เต็ม
อ๋อเออเต็ม
ลุกขึ้นเต้นได้ปะ
ได้
ถ้าจะเป็นเสือคงต้องเบบี้ที่อย่างงี้ได้ปะคะ
รายการอะไรคะเนี่ย
ได้ปะ
ไม่เป็นไร
โอเค
อ่ะ
ถ้าจะเป็นเสือ ดูเอวไป
เอาหน้าฉันแล้วกัน
อาถามต่อเลย
อ่ะถามต่อสิ
ค่ะ
ฉันค่ะฉันเป็นพิธีกร
เธอ
อ่ะของฉันฉันทำงานร่วมกับแฟนเก่าไม่ได้บอกแฟนแฟนเก่าทักมาแต่ฉันตอแหลว่าเป็นเป็นรุ่นพี่จริงๆคือแฟนเก่าฉัน
ทำได้คุณแม่ไม่เป็นไรหรอกตอบไปแล้วเนาะ
เนาะ ไม่ไม่ได้อยู่แย่
ไม่ได้ดูแย่ค่ะสามารถทำงานกับทุกคนบนโลกได้
อ่า อ๋อได้ให้ฉันที่อ่าฉันอธิบายในส่วนของฉันคือฉันไม่อยากให้เขาคิดมากก็คือเป็นพี่น้องกันอยู่แค่เป็นแฟนเก่าสมัยเด็ก
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคุณแม่แล้วเลิศ
เลิศเลิศ
เออ
พูดหน่อยยิ้มด้วย
เนี่ย
เออ
เลิศ อาฉัน
เธอเข้าใจ
มี มีเหมือนกันนะแบบเนี้ยที่แบบเป็นแฟนเก่าแล้วก็
เข้าใจไหม
เออ
ก็ดีเนาะ
ดีเหรอ
ดีไหมล่ะ
อ่ะมีประสบการณ์แฟนเก่าเปล่า
ไม่มีค่ะไม่เคยมีแฟนค่ะโสดตั้งแต่เด็กเลย
เอารายการนี้แหละจะได้มีแฟนอ่ะ
หน้าสวยมากจริงในกล้องเนี้ย
ก็นั่งข้างเธอนี่ไง
เธอจะเป็นเสือของต้องเบบี้ทีอ่ะต่อไปเขาเนาะ
อ่าเธอ
เขาจะบอกว่าที่จริงอ่ะเขาเป็นครูมาก่อนแต่เขาต้องบอกว่าพ่อบอกให้ไปเป็นแอร์เราก็เลยไม่ได้เป็นครูอืมเสียใจมากอยากสอนเด็กให้แบบเป็นคนดีของสังคมอยากเป็นเรือจ้างลำแกร่งมากแต่ต้องไปเป็นแอร์ค่ะเขาเสียใจ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวกันนะแอร์หรือสจวตคะ
แอร์ค่ะ
อ๋อแอร์โอเคโอเคค่ะโอเค
บอกว่าแอร์ก็แอร์
โอเคใช่เป็นแอร์
ค่ะเสียใจเนาะคือมันเราต้องคืออย่างที่บอกว่าคนที่เราจะประสบความสำเร็จได้ต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง
อืม อืม เออ
ก็ต้องทิ้งไม่เป็น
ก็ก็เลยไม่เป็นครูไม่เป็นแอร์แต่มาเรียนนิเทศ
ไม่ค่ะตอนนี้เป็นแอร์
ตอนนี้เป็นแอร์อยู
Okay.
ค่ะสายการบิน่ลาวสายการบินที่ลาวแอร์แอร์ไลน์ได้สวัสดีเด้อเอื้อยวันนี้น้องดีใจแฮงกะได้มาอยู่ในรายการรายการอะไรรายการอย่าง
เอาเอาเราได้บ่ อะไรการ We Listen We Judge
บีลีซึนมีจานน้องน้องดีใจแฮงเจ้า
เอ้ยเธอพูดเจ้าได้หรอภาษาเหนือพูดเจ้าน่ารักมาก
อืม จะอาถามต่อเลย
อ่ะถาม
ถามมาก
ดีว่าเวอร์อ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะตอบเลยพูด
หนูอย่า dead air ค่ะ
คือก่อนที่จะมาเรียนที่เนี่ยคือที่จริงอยากเป็นช่างแอร์
ค่ะ กับคำถามมาก แล้วเบรกกันสักครู่นะคะวอมันชี
จางซื่อ
ชิงชงซัวที่สังสา
เอ
เอาใหม่เอาใหม่คิดใหม่คิดใหม่ร้องเพลงให้ละ
อ เธอจีบเลยไหม
ชิมอะไรปะ
จีบเลยไหม
ดูดูเนื้อในกล้องสิน่ารักมากเลยอะ
เออไม่ชอบเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดมา
ดีมากอย่างนี้เลยฉันชอบไปตัดแล้วมันตลก
อะไร
เอาไปตัดแล้วมันเลยเดี๋ยวลง
ตอนนั้นมันแบบ
TikTok ด้วยให้มันดัง
บางฝากสลามไปยังคนงามเหมือนดาวเหมือนมาก
เพราะเราสองคนพูดมากสุด
หมดเรื่องแล้วเนี่ย
อ้าวเรื่องอะไรคะมีตั้งเยอะละแยะสิบเก้าปีไม่เคยเจออะไรเลยเหรอ
มี
อ่ะเล่ามา
มีอ่ะพูดเลย
คือ ตอนเด็กๆอันนี้ยังไม่ถึงแบบสิบเลยนะ
อ่า
ค่ะ
คือเด็กมากตอนนั้น
เด็กมากเลยเหรอ
เอออายุ
ใช่ประถมเลยแต่แต่อายุไม่ได้ละ
ประถมเลยเออเออ
คือตอนนั้นน้ำท่วม
อืม
ค่าน้ำท่วมยังไงต่อ
ก็เราต้องนั่งรถไปโรงเรียนเนี่ย
อือฮึ
เออคิดก่อนไม่ค่อยเหมือนยังไม่ได้คิดมา <laughs> เหมือนยังไม่ได้คิดมา
มึงกูอยากเป็นคนตัดต่อมากกูจะตัดต่อให้มันแบบตึงปึ้งปึ้งในหัวคิดอะไรอยู่
ไม่ได้คิดมาใช่ไหมแม่
ไม่ได้คิดเลยใดๆเรื่องเล่าเฮฮาไม่มี
ไม่ได้คิด
มี
อ๋อ
ไม่มี
อันเนี้ยฮาเลย
มี อาฮาเลยมา
ฮาเลยนะ
เออ
แต่ต้องตั้งใจฟังหน่อยนะ
ได้ค่ะให้เต้นก่อนไหม
ฟังอยู่
อ่ะ
ให้คิด
อ่ะเต้นเนี่ย
จะได้เต้น
อ่ะ
เธอจะเป็นเสือของแบบเมบีที่
อุ้ย จีบเลยปะ
จะจีบพ่อเต้นบ่อยแล้วเนี่ยไอ้บ้า
เออ เอ้ยเขินเวอร์ ไอ้เขินเธอเขินแบบตัวเล็กตัวน้อยเนาะตัวตัวเล็กตัวน้อยหน่อย
นั่งหอไหลอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นรายการแล้ว
เออได้เขินคนข้างๆว่างั้นอ่ะเป็น feel
ปากชมพูมากเลยอะ
ปึ้ง
นะคะค่ะเมื่อไหร่จะคิดได้
<laughs> อ่ะเรื่องเฮฮาเธอบอกว่าเธอจะเล่า
ตอนเด็กเลยเอาเมื่อกี้นะต่อจากเมื่อกี้เลยตอนเด็กคือน้ำท่วมช่วงนั้นต้องขึ้นรถยังไม่ทันเล่าเลย
เออ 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 เดี๋ยว
ขึ้นรถใช่ไหมเขามีรถโรงเรียนมา
ไม่คือ
อ่าอืม
รับ เราก็ขึ้นรถไปก่อนขึ้นรถไปถึงที่เขาส่งปุ๊บเราก็เดินเนี่ยแต่ว่าเราไม่เข้าโรงเรียนนะ
ค่ะไงคะคุณกิติ
เราก็มี รุ่นพี่คนหนึ่งพาไปด้วยเดินไปตรงตลาดผ่านตลาดไปเนี่ยแล้วน้ำมันท่วมเขามีบังเกอร์
ค่ะอันนี้คือจะแต่งเรื่องหรือว่าจะจัดหรือจะอะไรยังไงพูดเลยแต่งเรื่องหรือว่าเรียงความหรือเปล่า
ไม่กูรอขำอยู่หล่อน
ความ
หล่อนฉันรอขำอยู่
วันแม่
นี่ไงฟังกันดิ
เอาฟังก่อนนะ
on air วันที่สิบสองสิงหานะคะรายการนี้เรียงความวันแม่
เอออ่ะ
อันนี้จะถึงไอ้เนี่ย
Okay.
โอเค
ฟังกันดิ
เออ
อ๋อ
เอ้ยห้ามแตะตัว
จะแตะตรง
คือพากันเดินผ่านตลาดใช่ไหมเนี่ย
อืม
และน้ำมันท่วมมันก็เห็นแบบมันจะมีทางขึ้นใช่ไหมและพื้นลื่นมากเลยตรงนั้นอ่ะ
เออ
ก้าวแรก อ่ะ
จะให้ฉันตัดสินเลยคือฉันต้องมานั่งฟังตัดสินเลยไหม
คือลื่นเลย
เอาลื้อเลย
ใช่ลื่นเลยเพราะว่าเป็นตะไคร่น้ำไง
เป็นไงบ้าง
ค่ะ
แล้ววันนั้นก็เลยไม่ได้เข้าโรงเรียน
ค่ะเล่าเลย
อ่า เรา เราอยู่
ไปคนอื่นเดี๋ยว
ค่ะ
กูจะตัดสินอะไรอ่ะ
เราตัดสินอยู่
คือเราไม่ได้เข้าโรงเรียนวันนั้นอ่ะ
อืม
มันเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นค่ะคุณแม่เก่งมาก
ไม่เป็นถูก
เก่งมากไม่เป็นไรเลยเก่งมากดีแล้วที่เล่ามาจนจบเล่าเรื่องจนจบขอบคุณมาก
ใช่ เธอประสบการณ์ความโชคโชนมากเนาะ
พี่หนูขอบคุณนะที่พี่เล่าเรื่องจนจบหนูขอบคุณมากมากค่ะ
ประสบการณ์ดีมากเป็นประสบการณ์ที่ฟังครั้งแรก
เอามาอ่านก่อนไหมสคริปต์
โอ้ยกูจะบ้า
เนาะคุณแม่เนาะ
มาเธอกี่นาทีละไม่มีใครบอกอะไรเลยชน
เออ
เปิดใช
ใดๆ
่
เอาอีกสักคนละเรื่อง
เหรอ
เธอเรื่องง่ายๆเอาเรื่องฉันเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮฮาเหมือนกันเมื่อก่อนอ่ะฉันตอนตอนที่ฉันเป็นเด็กแม็กรู้จักแม็กไหม
อืม อืม ไม่รู้จักเลยค่ะไม่รู้จัก
โอ้ยเธออยู่โลกไหนคะ
ฉันรู้จักแต่อะแดปเตอร์
อายุเท่าไหร่
อายุเจ็ดขวบ
โอ้
หล่อมากเลยอ่ะ
เออแม็กแม็กที่เขาเอาไปเย็บกระดาษอ่ะฉันมาแม็กนิ้วตัวเอง
ไปเนี่ย
แล้วมันทะลุ เธอรู้ป่ะวิธีการแก้ไขก็คือ
ว้าว
ฉันเอาน้ำปลาราด
ว้าย ตกใจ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 สิ
พอฉันพอฉันเชื่อ ไม่เด้อ
ตกใจตกใจตกใจ
พอฉันเชื่อว่าโซเดียมมันจะล้างเชื้อโรค
เห็นไหมล่ะคนเราเนาะวิทยาศาสตร์เนาะ
ถูกไหม
ถึงได้มีการเรียนรู้ผิด
แล้วตอนนั้นก็เลยก็คิดว่าก็ตอนนี้ก็ยังคิดว่ามันถูก
ผิดนะคะไม่ทำไม่ได้เนาะทำไม่ได้นะคะทุกคน
เอาผิดเหรอ อืม
อันนี้นะคะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะขออนุญาตต้องบอกว่าห้ามเอาน้ำปลานะคะมาล้างแผลเนาะ
ทำไม
เพราะเพราะไม่ได้เลยนี่เรื่องซีเรียสนะคะคือมันจะเกิดอันตรายขึ้น
เออทำไมเอามากินได้อะ
กินได้แต่ล้างแผลไม่ได้ค่ะห้ามทำ
อ๋อเหรอ อ๋อ
บอกห้ามทำคือห้ามทำเลย
โอเคห้ามทำ
คำเตือนนะคะคำเตือน
ใช่ห้ามทำเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะเพราะ
ใช่ค่ะ
Okay.
ตอนนั้นกูก็ไปโรงพยาบาลเหมือนเพราะว่าเอาออกไม่ได้มันติดกระดูก
ใช
เอ่อเป็นเรื่องเฮฮาเฮฮาไหม
ค่ะ ถามมาเลย
ถามอะไรคะเธอเล่า
อ๋อเหรอ
หล่อน รายการไปเรื่อย
ฉันเคยเนาะฉันเคยเป็นผู้หญิงมาก่อนแต่อันนี้ฉันตอนนี้ฉันเป็นทอม
ผมชื่ออูด
Okay.
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ฉันเป็นทอมอยู่ ฉันต้องบอกขอโทษทุกคนด้วยนะที่แบบว่าเป็น แอลจี
อืม
บี ที เราเป็นทอม
อืม
ใช่ค่ะ
ผมชื่ออูดปะ
ไม่ค่ะชื่อแพรว
อ๋อชื่อแพลว
ดูโซ่ทรง สวยมากเลยอ่ะ
ได้
ใช่เชื่อไหมอ่ะทุกคนเชื่อไหม
ห้าสิบห้าสิบก็ยังมีความเป็น
ใช่ไหมทานอาที่มีหนวดนะเขาขอบอกก่อน
เป็นบอย เออ ติดหนวดปลอมปะ
คือไม่ใช่ค่ะทานหอม
เดี๋ยวขอดึงได้ปะ
ไม่ มันจะจิ้นหนู อ่ะดึงได้ปะมันจะได้จิ้นเนาะ
อ่ะดึงเลย
อยากอยากให้จิ้นอ่ะ
เออ คิมมี่เดอโต้เด็กเออนะคะไม่ใช่ฟินฟินฟินปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยขอความช่วยเหลือ
โอเค
เธอเราทำให้เขาตกหลุมรักแล้วเธอรับผิดชอบไหม
ว่าพี่ลาแล้วเนี่ย
ขอโทษ
ทำไมถึงเป็นคนแบบว่าชอบอ่อยคนอื่นไปเรื่อยเนี่ย
ไม่อ่อยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าที่เธอเข้ามาที่เธอแบบสนใจฉันเพราะว่าฉันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฉันน่ารักไหม
เออ คือเป็นคนสวย
สวยเลิศ
อืม เลิศ
เออเลิศ
อาตาตัวเองเล่าละได้คลิปยัง
เขินเวอร์
เออตอนเด็กๆเนี่ย
ได้คลิป ตอนเด็กๆอีกแล้วเนาะไม่ไม่เคยเกิดอะไรตอนโตเลย
เออตอนเด็กๆมาอีกแล้ว
โอ๊ยห้าม
เนาะ
ใช่คือชอบไป
หัวเราะ
ค่ะ
วิ่งไล่เปิดกระโปรงผู้หญิง
ว้ายน่าเกลียดมากห้ามทำนะคะห้ามทำเนาะสมัยนี้ห้ามทำนะคะ
ก็ ก็เป็นคนเที่ยพอตัว
ไม่ได้นะคะห้ามทำนะคะ
นี่เรื่องจริงเลยเนี่ย
โอ๊ย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยห้ามทำนะขอร้องขอร้องนะขอร้อง
ใช่ตอนเด็กไง
คือคำเตือน
คำเตือนนะคะ
คือคำเตือนค่ะ
ห้ามเปิดกระโปรงผู้หญิงนะคะให้เปิดกระโปรงผู้ชาย
ต้องถกกันงั้น
งั้นถกเลย
อวัยวะเพศหญิงแข็งตัวแล้ว โอเคเนาะ
อ่ะ
จบ
สรุปได้ดึงหนวดปะเนี่ย
สรุปสรุปแล้วนะคะ
อ่ะขอขออีกโมเมนต์
เธอหอมแก้มละอ่ะให้
เออฉันน่ะเป็นสาววายสมองไหลนะ
ถ้าเป็นเสือ
ถ้าเป็นเสื้อคงเป็นเบบี้ที่ได้เอาอีก
เป็นเบบี้ที่ โอเค เธอชื่ออะไรนะฉันไม่รู้จักเลย
เจมส์
เจมนะ
อ๋อนี่ไงเป็นเอสายการบิน
ใช่
ได้
ใช่
ฉันรู้ ฉันรู้จักเธอ
จบสิจบเลยก่อน
อ่ายัง
ยังไม่จบเหรอ
ยังยังอ่ะจบแล้ว
จบจบ จบเขาบอกให้จบไปแล้ว
อ่ะวันนี้ก็สนุกไหมคะ
สนุกอยู่นะคุณแม่ละลอดสนุกเออแอบสนุกเนาะแอบสนุกจบสิ
สนุกสนุกใช่
ให้จบให้ไหม โอเคงั้นนะคะรายการอะไรชื่อรายการอะไร
รายการ We Listen We Judge ค่ะ วันนี้ก็เออเฮฮากันแบบเต็มที่
ค่ะ
ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆ จากคนสามคนก็เป็นประสบการณ์ในชีวิตตั้ง
สองคนค่ะมาสองคนหล่อนเป็นพิธีกรเนาะไปละยัง
อาขึ้นช่องติดต่อของ เรยาวงศ์เสวต
ค่ะ ค่ะทำหนังสือเล่มใหม่ของชื่อเรื่องว่าเรยานะคะสามารถไปซื้อได้ที่ ซี เอ็ด Book หรือว่าหาสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง Shopee หรือ Lazada ค่ะแล้วก็มีแพลตฟอร์ม Instagram นะคะเรยาเรยาวงศ์เสวต Facebook เรยาวงศ์เสวตนะคะและ YouTube TikTok ก็เรยาวงศ์เสวตเหมือนกันค่ะ
อ่ะ ฝากช่องทางติดต่อ
เดี๋ยวของผมขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะ ตรงนี้นะ
ค่ะ
เนี่ย
เออ อ่ะ ขึ้นตรงไหนอ่า
เนี่ย
ใครตัดต่อเนาะอ้าย
เออ
บักผีบอกเว้ย สู้กับจวนกูจินเนาะ กูก็เป็นสาววายสมองไหลอยู่ไม่รู้ มาตอนนี้เป็นของพิธีกรนะคะ
ค่ะ
ตึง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 
ขึ้นเยอะนะไอล่า
พี่อ่าคนตัดต่อสมน้ำหน้ามันค่ะ
ค่ะ สวัสดีเนาะสักทีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราจะเป็นเสือคงต้องเบบี้ทีค่ะ
เอ อ ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ